สวัสดีค่ะ ช่วงพี่ขวดเข้าครัววันนี้เราจะมาทำเมนูง่ายๆกันนะคะไชเท้าดองค่ะ เมนูนี้ทานกับไก่ทอดอร่อยมากๆเลยนะคะ และที่สำคัญทำง่ายมากด้วยค่ะ สิ่งที่ต้องเตรียมในวันนี้นะคะ ก็จะมีแค่หัวไชเท้า น้ำส้มสายชู น้ำตาลทราย เกลือป่น แล้วก็น้ำเปล่าแค่นี้เองค่ะ พร้อมแล้วเดี๋ยวเรามาเริ่มทำกันเลยค่ะ เราก็เริ่มจากการปอกเปลือกหัวไชเท้าก่อนนะคะ วันนี้เนี่ยเราใช้หัวไชเท้า1หัวค่ะ ปอกเปลือกเสร็จเรียบร้อยนะคะ เราก็นำไปล้างทำความสะอาดให้เรียบร้อยหั่นหัวหั่นท้ายค่ะ เสร็จแล้วก็ให้มาหั่นเป็นแว่นๆแบบนี้นะคะ ชิ้นหนึ่งสักประมาณ1เซนค่ะ หรือว่าเกือบๆก็ได้นะคะ เวลาที่เราเอาไปดองเนี่ย เราจะไม่ใช้ชิ้นให้ใหญ่มากนักนะคะ เพราะว่าน้ำดองเขาจะได้ซึมเข้าไปในตัวไชเท้าได้อร่อยๆนะคะ เสร็จแล้วให้เราทำการหั่นเป็นชิ้นเต๋าแบบนี้นะคะ ไชเท้าดองเนี่ยนะคะ ทานกับไก่ทอดเกาหลีเนี่ยอร่อยมากๆเลย เวลาที่เราไปทานร้านไก่ทอดเจ้าดังในห้างเนี่ยนะคะ ก็คือต้องสั่งประจำเลยว่าขอเพิ่มนะคะ บางทีเขาให้มาเนี่ยไม่พอหรือเดี๋ยวนี้บางทีทานซูชิตามร้านซูชิเขาก็จะมีให้แล้วนะคะ เข้ากันดีมากเลย แต่ว่าแพงมากกระปุกนึงเนี่ยบางที50บาท อันนี้เราทำเองเนี่ยเราซื้อไชเท้ามาหัวหนึ่งนี่20บาทเองนะคะ แล้วเราก็มาทำในส่วนของน้ำดองกันนะคะ จะต้องใช้เป็นน้ำตาลทรายขาวเท่านั้นนะคะ วันนี้เราใช้ 150 ml ค่ะ น้ำส้มสายชู น้ำส้มสายชูธรรมดานี่เลยนะคะ เราใช้อสรเนี่ยค่ะ 150 ml เท่ากันค่ะ คนให้น้ำตาลทรายละลายนะคะ อาจจะใช้เวลานิดนึงนะคะ แต่ว่าเดี๋ยวแป๊บเดียวค่ะ น้ำตาลทรายก็จะละลายแล้วล่ะ พอดูว่าน้ำตาลทรายใกล้ละลายแบบนี้นะคะ ละลายเกือบหมดเนี่ย ก็ให้เราเติมน้ำเปล่าได้เลยค่ะ 250 ml นะคะ อัตราส่วนวันนี้เนี่ยเราใช้ถ้วยตวงแบบนี้นะคะ ตวงทั้งหมดเลยก็คือทั้งน้ำส้มสายชู 150 ml นะคะ ทั้งน้ำส้มสายชูแล้วก็น้ำตาลทรายก็คือ 150 ml อัตราส่วนเท่ากันเลยค่ะ แล้วก็น้ำเปล่า 250 ml นะคะ เสร็จแล้วก็ให้เราตามด้วยเกลือป่นค่ะ อันนี้ใช้ประมาณครึ่งช้อนชานะคะ คือตัวน้ำดองเนี่ยจะต้องออกเป็นรสเปรี้ยวหวานแล้วก็มีเค็มติดปลายลิ้นนิดๆนะคะ ถึงจะอร่อย สูตรนี้นี่ออกมาจะอร่อยมากๆเลยนะคะ เพราะว่าจริงๆเราเคยลองทำหลายสูตรแล้ว มันไม่อร่อย ต้องเป็นสูตรนี้นะคะ เนี่ยอัตราส่วนตามนี้เลย รับรองว่าออกมาอร่อยมากๆค่ะ เนี่ยนะคะ น้ำตาลทรายแป๊บเดียวก็ละลายหมดแล้วค่ะ พอทุกอย่างละลายเข้ากันดีแล้วนะคะ ก็ให้เรานำไชเท้าที่เราหั่นไว้ ลงแช่ได้เลยค่ะ ไชเท้า1หัวนะคะ ได้เยอะมากๆเลย แล้วก็กดเขาให้จมน้ำหน่อยนะคะ ให้เราแช่ไว้แบบนี้ประมาณ 5 นาทีนะคะ พอครบ 5 นาทีให้เราหาขวดแก้วที่มีฝาปิดสนิทมานะคะ เสร็จแล้วก็ตักตัวไชเท้าดองใส่ในกระปุกแก้วนี้ได้เลยค่ะ ตักใส่กระปุกแก้วได้เลยนะคะ กระปุกที่เราใส่เนี่ยจะต้องเป็นแก้วนะคะ เพราะว่ามันเป็นน้ำส้มสายชู มันมีฤทธิ์เป็นกรดเนาะ ถ้าเกิดว่าเราใส่เป็นกระปุกพลาสติกมันก็จะไม่ค่อยดีนะคะ เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็ปิดฝาให้สนิทเลยค่ะ เสร็จแล้วเดี๋ยวเราก็จะนำเอาไชเท้าดองอันนี้นะคะ แช่ตู้เย็นไว้ 3 วันนะคะ ก็นำออกมาทานได้เลยค่ะ แต่ว่าถ้าเกิดว่าใครที่ทานไม่หมดก็สามารถแช่ตู้เย็นแบบนี้นะคะ เก็บไว้ได้เป็นเดือนเลยค่ะ รับรองว่าสูตรนี้จะอร่อยมากๆนะคะ ลองทำกันได้เลยค่ะ นี่นะคะ นี่ก็เป็นไชเท้าที่เราดองไว้เรียบร้อยแล้วนะคะ วันนี้เราทอดไก่ เดี๋ยวเราก็จะมาทำเอาไชเท้าเนี่ยมาทานกับไก่ทอดนะคะ เดี๋ยวดูนะคะ นี่น่าทานไหม สุดๆเลย เราก็จะตักใส่ถ้วยนะคะ ทานกับไก่ทอดเนี่ยอร่อยมากๆเลยล่ะ ตอนนี้เนี่ยเราสามารถเอาไชเท้าดองแบบนี้นะคะ ทานกับปลาดิบ ทานกับแซลมอนได้ เพราะว่าช่วงนี้เนี่ยตามร้านแซลมอนเขาก็จะมีการดองไชเท้าให้เราทานเนี่ยค่ะ เป็นวิธีง่ายๆเลยนะคะ
อย่าลืมกดติดตามช่องพี่ขวดพาเที่ยวเพื่อชมคลิปใหม่ๆกันได้นะครับ ขอบคุณครับ